สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่ผมเองกับตันกับเกมที่มีชื่อว่า อืม เกมอะไรนะลืมโอ้ยเพื่อน ชอบแกล้งผมอยู่นั่นแหละ ออนไลน์หนึ่ง เดี๋ยว trade ก่อน trade กับนายแมน สำหรับเกมเกมนี้ผมจะมาสอน trick ในการผ่านด่านนะผม ผมจะใช้ตัวละครนาจาแล้วกันนะผม นาจาธรรมดา ไม่เอานาจาตัวนี้เราเอาเป็นนาจาตัวธรรมดา โอ้ย บอกแล้วไงว่าเอานานาจาธรรมดา แล้วทำไมมันเอาตัวนี้อ่ะไม่เอา โอ้ยไม่เอาสิ เอา เกมอะไรของมันเนี่ยเอ้าเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวไปเซิร์ฟใหม่กันดีกว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับในตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อดีกว่านะครับ เออโอเค แต่ว่าผมก็อยากอันนี้เฉยๆนะ ไปเหรอ ผมแค่ให้ตอนเริ่มเฉยๆนะผม อันนี้ ไปสิ โอเค เอาล่ะตัวนี้ห้ามใช้ละ มาครับผม เราใช้ของประดับเฉยๆนะครับผมกับของตีนะครับแค่นั้นเฉยๆนะ แล้วแบบบางนี่ก็ไม่รู้แล้วจะใช้อะไรดี อันนี้เป็นของกระโดดสูงนะผม ถ้าเกิดเราผ่านก็จะได้แบตเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไม่ผ่านครับท่านผู้ชมจะตายตรงนั้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดผมตายเดี๋ยวผมจะ อ่าใช้วงง่ายหรือว่าถ้าก็กดกึบแล้วผม เราไปทางลัดดีกว่า เซอร์ไพรส์มาจะ โอเค โอเค คือตอนแรกที่เล่นเนี่ยผมนี่ตกใจเลย เอ้ยทำไมมันต้องใช้ใบบัวจากไหน เอาใบบัวจากไหน <coughs> เพราะว่าคือเกมมันบั๊กช่วงนั้นพอดีไง ถ้าเกิดตรงนี้ก็จะได้แบตด้วยนะผ่านตรงเนี้ย นะจ๊ะออกมาแล้วเจ้าปีศาจน้อยข้าไม่ใช่ปีศาจ ข้าแค่เด็กน้อยคนหนึ่งเอง เด็กน้อยคนหนึ่งที่สามารถบินได้ อ้าวไม่นะพระเจ้า แม่เจ้าเว้ยแม่เจ้าเว้ย แม่เจ้าเว้ย แม่เจ้าเว้ย แม่ แม่เจ้าเว้ยแม่เจ้าเว้ย เดี๋ยวเข้ามาละกัน โอ้ my god ท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาแล้วแป๊บนึงโอเคท่านผู้ชมครับไปกันต่อครับผม โอ้ โอ้ my love โอ้ my love โอ้ my love ตรงนี้ก็จะได้ตรงที่ผมถืออยู่นะผม โอ้ my god โอเคไปกันต่อครับผม โอ้ my goodness โอ้ my goodness โอ้ โอ้ my goodness ที่จริงคือมันสามารถที่จริงตรงตรงที่เมื่อกี้ผมกระโดดได้มันกระโดดไม่ได้นะ อันนี้เราก็จะได้มาเลยครับผมที่กระโดดสูง เดี๋ยวเรากินต่อดีกว่า <coughs> อืมอร่อย โอ้ my god กับข้าวกับข้าว อืม ไอ้ออกจากตรงนี้ก็จะเป็นใบบัวครับ ขอโทษนะคะอาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะ อ๋อ บักแหน่บักกินครับบักกิน แต่ตรงนี้ เราต้องใช้นี้ละ มานะจ้า เราก็จะได้ของมาเลยครับผม เมื่อกี้เป็นการใช้เพื่อนิดบิงนะเพราะว่ามัน ลงไม่ได้ แล้วก็ต้องใช้นะ เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้ว แล้วนะจ้ามาแล้ว ตอนนี้ผมขออนุญาตบินมาประมาณนี้ บินมาตรง checkpoint ก่อนนะตรงนี้ อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะ เพราะผมขี้เกียจวิ่งขี้เกียจเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเปิดแล้วออก ว่าไงเพื่อนอ่ะ confirm แล้วอ่ะเพื่อนจะเรียกยังไง มันทำอะไรไม่ได้นะเพื่อน เอาเหมือนก็เออออก เอาเหมือนก่อน หลังจากนี้ครับผมท่านผู้ชมต้องรอก้อนเมฆครับผมแล้วก็ขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดตรงนี้ แล้วคนก็ไป checkpoint หรือว่าไปเก็บในนี้ก่อนก็ได้แล้วนี่ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม สุดยอดเลย แล้วก็ทีนี้เราก็จะจบแล้วผมใกล้จะจบแล้วมาก โอ้ my god โย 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 จับโย จับโย ทีนี้เราก็จะได้แบตแล้วผมแต่ผมผ่านแล้วสิครับแล้วก็เลยไม่ได้แบต ครับแบบวันนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แล้วก็มีตัวนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ตาก่อน หน้าแบบก็ แล้วอีกแล้วเหรอ อืมเออก็ ตัวนึงก็คือตัวนี้ครับเหมาะกับกับร่างนี้มาก นี่เหมาะกับอย่างนี้มาก สุดยอดเลยครับผมสำหรับวันนี้เกมเกมนี้ขอจบไปก่อนนะครับส่วนตรงนี้ก็มี puzzle ด้วยนะให้เก็บแต่ละวันนะผมก็แค่นี้ก็จะได้ตัวละครตัวนี้ฟรีๆแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวละครนี้หรือเปล่านะคิดนาจารเองแต่วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย แต่ก่อนไปครับผมจะพาไปดูมีของตรงนี้ครับแต่แต่มันจะเป็นของฟรีตรงนี้แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ได้นะก็ทำวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายเอ๊ะเดี๋ยวก่อนดูก่อนนะ บ๊ายบายดีกว่า บ๊ายบาย